สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมากิน ASMR นะคะ กับเยลลี่องุ่นเคียวโฮกันเลยค่ะ อันนี้นะคะมาจากช่องน้องขันติเลยนะคะ นี่ ถ้าใครอยากซื้อเนาะไปสั่งซื้อกันได้นะ อันนี้ Papapha จะเอามาแช่ฟิตด้วยค่ะ นี่ ฟิตเลยนะ เราจะมาลองกินทั้งสองแบบว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงเนาะ อันนี้เขาเป็นรสใหม่ล่าสุดนะ นี่รสใหม่ล่าสุดรสสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้ Papapha ยังไม่เคยกินเลย กินแต่ตัวองุ่นอร่อยมากแท้งไงเราไปเริ่มกินกันค่ะ ตัวน้องเขาจะติดกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ ใส่น้ำลงไปเขาก็จะคายค่ะ นี่ได้มาแล้ว หอมมากค่ะ เขาบอกว่าใช้ไม้จิ้มฟันเจาะก็ได้นะคะ หรือเอาฟันกัดก็ได้ Papapha จะจับตรงนี้เนาะ <laughs> ทุกคนน้องร่วง <laughs> นี่ เนื้อแน่นมากทุกคน เห็นเขามีดราม่ากันใช่ไหมว่าเหมือนปีโป้ Papapha บอกตรงนี้นะ ไม่เหมือนค่ะ เนื้อแน่นกว่าเยอะ ถ้าใครไม่เคยกินจริงๆอ่ะ เขาก็จะคิดว่าคล้ายๆกันอะไรเงี้ย แต่ว่า Papapha คิดว่าอันนี้คือเนื้อแน่นมากค่ะ ไม่มีแตกเลยนะคะ อร่อย เดี๋ยวเราลองเอาไม้จิ้มฟันมาเจาะอันนี้ดู 1 2 3นี่นะคะ ของแท้เขาต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มขึ้นมาได้อย่างนี้ ถ้าเป็นปีโป้นี่ป่านนี้คือร่วงออกไปแล้วค่ะ หอมมาก อร่อย เรามากินแบบแช่ฟิตบ้างค่ะ แข็งมากทุกคน ออกมาแล้วทุกคน อันนี้แช่ฟิตนะ ฟังเสียงเนาะ ชอบแช่ฟรีซมากกว่า แต่ว่าเย็นฟัน อร่อยมาก นี่ทุกคน บอกตามตรงนะ ตอนแรกที่เห็นฝรั่งกินอ่ะ ที่เมืองนอกอ่ะ อยากซื้อมาก แต่ว่ามีราคาแพงเนาะ ขอบคุณน้องขันตินะคะ ที่เอาออกมาขายเนาะ ให้แบบราคาย่อมเยากับคนไทยเนาะ แล้วได้กินอะไรที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะ มาชิมกันค่ะ ชอบแช่ฟรีซมากกว่า ละมุน เย็น อากาศร้อนๆอย่างนี้ ควรมีติดบ้านไหมคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook น้องขันติ หรือว่าจะเป็น TikTok น้องขันตินะคะ มีขายทั้ง2ที่เลย ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ อร่อยแน่นอน confirm ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.